ทุกคนคือผมได้ไปดูหนังเรื่องใหม่ของเจสันสแตทัมมานะครับ จริงๆอ่ะมันเข้าโรงตั้งแต่วันที่ 11 มกราแล้วล่ะ แต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปดูก็เลยไปดูมาเมื่อวานครับผม แล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ หนังเรื่องนี้นะครับก็มีชื่อว่า The Beekeepers หรือว่านรกเรียกพ่อฮะ พล็อตเรื่องนะครับก็จะเกี่ยวกับ The Beekeepers หรือว่าคนเลี้ยงผึ้งนะ ที่เขาไปเช่าโรงนากับคุณยายคนหนึ่งนะครับ แล้วคุณยายคนนี้ก็ดีกว่าเขามากจนเขารู้สึกดีกับคุณยาย ดีในที่นี้หมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบต่างคนต่างมีความเคารพซึ่งกันและกัน แต่แล้วนะครับ คุณยายก็โดนแก๊ง call center หลอกฮะ เอาเงินไปหมดเลยกว่า 2 ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อาจจะประมาณแบบ 65 ล้านอุ้ยไม่สิ 70 กว่าล้านบาทครับ ในประโยคแรก ๆ ที่เจสันสแตทัมหรือว่าอดัมเคลย์นะครับ พูดไว้ก็คือแบบรู้ไหมว่าคุณเป็นคนแรกเลยที่แบบเป็นห่วงผม นั่นมันก็เลยทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นกับคุณยายอ่ะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแค้นมากๆครับ พออดัมเคลย์รู้แล้วนะครับว่าใครที่เป็นคนที่ทำให้คุณยายจะต้องคอต่อๆเขาก็เลยวางแผนเพื่อที่จะไปกำจัดคนเหล่านั้นครับ ผมอ่ะชอบข้อความแล้วก็สารที่หนังเรื่องนี้ตั้งใจที่จะสื่อให้กับคนดูมากๆครับ นั่นก็คือผู้ที่อ่อนแอแล้วก็เปราะบางเนี่ยเขาก็มักที่จะโดนทำร้ายจากเรื่องราวแบบเนี้ยได้ง่ายดายมากๆครับ และผู้คนที่น่าสงสารที่สุดก็จะเป็นคนแก่คนชราครับผม คือในหนังอ่ะพูดไว้แล้วผมก็จำประโยคนี้ได้ เขาพูดประมาณนี้ครับว่าเด็กเนี่ยเวลาที่แบบโดนทำร้ายหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ผู้ใหญ่ก็มักจะเห็นใจ แต่คนแก่หรือว่าคนชราเนี่ยครับเขาก็เวลาที่เจอกับปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ได้มีคนสนใจ หรือว่าไม่ได้มีคนที่จะคอยมาแบบ support แล้วก็คอยช่วยเหลือมากเท่ากับเด็ก แล้วหนังครับคือตั้งใจที่จะส่งสารนี้ให้จริง ๆ นะ คือทุกครั้งที่อดัมเคลย์เนี่ยไปจัดการอ่ะเรียกว่าคนร้ายแล้วกัน คือพวกแก๊ง call center เนี่ยเขาก็จะไปบอกเลยว่าแบบพูดนะ ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ฉันจะไม่ทำร้ายผู้ที่อ่อนแอแล้วก็เปราะบางอีก จงพูดมาซะ จงพูดมาซะ คือพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ตรงดิ่งมากๆครับ คือต้องการความถูกต้อง คืออยากจะให้ทุกอย่างมันถูกต้องครับผม เขาคือมีจุดเป้าหมายเดียวอะจุดประสงค์เดียวเลย นั่นก็คืออยากที่จะให้ call center เนี่ยหายไปเพื่อที่จะได้ไม่มีคนที่จะโดนเหมือนกับคุณยายที่โดนเอาเงินไป 2 ล้านกว่าเหรียญครับ โอเค คือจริงๆแบบเป็นหนังบู๊เนาะ แต่คือผมชอบตัวสารผมก็เลยพูดถึงไปเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชอบหนังของเจสันสแตทัมอยู่แล้วนะ ความแบบเวอร์โอเวอร์หน่อยก็คือจะชอบแน่นอนครับ เป็นหนังที่ตรงมากๆ คือตรงดิ่ง เส้นเรื่องมันตรงตรงครับผมว่าแบบอาจจะทำอันนี้ต่อมันจะต้องไปในนี้มันจะต้องไปนี้ คือไม่ได้มีอะไรที่แบบซับซ้อนอะไรมากมายครับ ทีนี้นะครับผมก็เลยอยากจะบอกว่าใครก็ตามที่อยากจะเข้าไปดูเพื่อที่จะเสพความบู๊อันเนี้ยได้รับแน่นอน แล้วก็ถ้าจะเข้าไปดูเพื่อที่จะไปเสพสารหรือว่าเสพข้อความที่ตัวหนังตั้งใจที่จะสื่อ ก็คือให้เราได้เห็นว่าแบบคนอ่อนแอแล้วก็คนเปราะบางเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่จะคอยช่วยเหลือ แล้วก็คอยป้องกันไม่ให้เจอกับสิ่งเหล่านี้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับว่าทำไมไอ้คนเลี้ยงผึ้งหรือว่า The Beekeeper เนี่ยมันเก่งจัง ก็ต้องลองไปดูในหนังเรื่องนี้เลยครับ นรกเรียกพ่อ The Beekeeper ครับ